120
สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทอง99นะคะ วันนี้เราแป๊บมีไม้ด่างมานำเสนอ เมืองเกาะเกร็ดเทพอักษรา แล้วก็หลวงปู่สิทธิ์นะคะ เพชรเจ็ดสี วันนี้เรามีผู้ช่วยของเราคือเจ้าของสวน
หลวงปู่สิทธิ์
ดีค่ะ เริ่มต้นแรกกันเลยแม่ เริ่มต้นแรกกันเลย
มา
ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ด
ใส่รหัสแล้วนะ ด่างแค่นี้120ลูก
ต้นนี้120 บาทค่ะ ด่างน้อยนะ ด่างน้อย แต่น้องก็ด่างนะ ด่างแบบนี้เลี้ยงง่ายนะคะสำหรับคนไม่มีตู้นะ ด่างแบบนี้เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะพี่ ไม่มีทางหลุดแน่นอน ต้นนี้120 บาทค่ะ รหัส105ค่ะ รหัส105 120 บาทนะคะ อีกหนึ่งต้นค่ะ
ชึบ มาใกล้ๆ
ต้นนี้ก็120เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็120เหมือนกัน ด่างสวยนะคะ พี่ด่างสวย ด่างแบบนี้เลี้ยงง่ายนะ รหัส128ค่ะ128 120เหมือนกัน รหัส128 120เหมือนกันค่ะ
หลวงปู่สิทธิ์
ต้นนี้ชื่อหลวงปู่สิทธิ์นะคะ หลวงปู่สิทธิ์นะ เป็นบอนกาบนะคะ พี่สวยมากเลย เท่าไหร่เอ่ย
200ก็พอ
ต้นนี้200 บาทค่ะ ต้นนี้200 บาท รหัส237ค่ะ รหัส237 200 บาท นี่คือใบใหม่เขานะคะพี่ สวยนะ ด่างแบบนี้คือเลี้ยงง่ายนะคะ ต้นละ200 บาทนะคะ ต้นละ200 บาท อันนี้จัดเซตกับเมืองเกาะเกร็ดได้นะคะพี่ เซตเมืองเกาะเกร็ดก็คือต้นละ200 2ต้น370ค่ะ ต้นนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดอีกหนึ่งต้นค่ะ โอ้สวยมากเลยเขาเรียกว่าด่างปราบเซียนค่ะพี่ๆ ต้นนี้แนะนำสำหรับคนที่มีตู้นะคะ หรือว่าชอบจริงๆ หรือว่าชอบจริงๆก็ได้นะคะพี่ เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้สวยนะ รหัส151ค่ะ รหัส151 200 บาทค่ะ รหัส151 200 บาท จัดคู่กันได้นะคะพี่ จัดคู่กับเทพอักษราก็ได้ ก็คู่ละ370ค่ะ
ให้แม่ใส่เลยไหม
ต้นนี้เทพอักษราค่ะ ต้นนี้เทพอักษรา หน้าสวยค่ะพี่ ต้นนี้หน้าสวยกระดูกชัดมาก
สวยมาก เขาเรียกอะไรนะลายวากิวปะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกลายวากิวนะคะพี่ๆ อันนี้เขาเรียกลายวากิว รหัส177ค่ะ รหัส177 200 บาทค่ะ
ต่อเลยไหมลูก
ต่อเลย ไม้ที่ราคา200สามารถจัดเซตได้นะคะ จัดเป็นคู่ คู่ละ370นะคะอันนี้
อันนี้ ด่างน้อยอ่ะ
แต่ว่าหน้าชัด
แล้วก็สวยมาก จึ๊บ เนี่ย
ตอนนี้มี3ใบนะคะ แต่ว่าด่างแบบด่างถึงกาบเลยค่ะพี่ น้องด่างถึงกาบเลยนะ และสวยมาก เขาเรียกว่าด่างลายวากิวนะคะ ใบนี้ยังเป็นใบใหม่อยู่
ลายสวย
แต่ถ้าเกิดใหญ่ก็สวยอะค่ะพี่รหัส165ค่ะรหัส165รหัส165ค่ะ165 200 บาทนะคะใช่ใช่จับเซ็ตจับคู่คู่ละ370ได้นะคะพี่ต้นละ200 บาท
โอเคแม่เลื่อนนะ มาเกาะเกร็ด
โอ้เมืองเกาะเกร็ดอีกหนึ่งต้นค่ะเมืองเกาะเกร็ดอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวดูใบล่าสุดนะคะพี่
ค่อยๆ
โอ้โหใบล่าสุด สวยจริงสำหรับลูกค้าที่ชอบด่างแบบด่างสวยๆเลย ด่างแบบด่างจัดๆเลยค่ะพี่200 บาทค่ะต้นนี้200 บาทรหัส130ค่ะ130 200 บาท2ต้น370นะคะพี่2ต้น370สวยนะ สำหรับลูกค้าที่แบบฉันอยากได้ด่างจัดๆเกาะเกร็ดอีกหนึ่งต้นค่ะโอ้โหใบใหม่ค่ะ
ต่อด้วยเกาะเกร็ดเลยนะ
ลายวากิว ต้นนี้ก็200 บาทค่ะต้นนี้ก็200 บาท รหัส117ค่ะรหัส117 200 บาท รหัส117 200 บาทค่ะ ต้นนี้ โอ้โห สำหรับลูกค้าที่ชอบความ ไม่ใช่ด่างดีน่าจะเผือกเลยอะต้นเนี้ย
ใบ
น้องน่าจะเผือก
ล่าสุดแม่ว่านะเผือกเป็นใบเผือก
เป็นใบเผือกเลยค่ะพี่สำหรับลูกค้าที่แบบ
ต้องมีตู้นะ ต้องมีตู้
ต้องมีตู้นะคะต้นเนี้ยแต่น้องสวยจริง รหัส36ค่ะพี่ต้นนี้รหัส36ค่ะ200 บาท2ต้น370ค่ะ2ต้น370
เริ่มมีหัวแล้วล่ะ ใบน้องใหญ่แล้ว
โอ้อันนี้ก็สวยค่ะพี่ต้นนี้สวยมาก จริงๆแบบชอบด่างอย่างนี้นะสวยดี200 บาทเหมือนกันค่ะ124/200ค่ะ124/200ค่ะ จะสแลชทำไมไม่ได้ไลฟ์สด
เออใช่ <laughs> เออไม่เป็นไร
124ค่ะ200 บาทจับคู่กันได้นะคะพี่ๆจับคู่กันได้นะ คู่ละ370นะคะคู่ละ370คุ้มค่ะพี่คุ้มไม้ด่างรอบนี้คือคุ้มมาก อันนั้นอะไรนะแม่คะเรนูนคร มาต้นนั้นอะ
ใช่อันนี้เรนูอันนี้เกาะเกร็ดเอาอะไรลูก
เอาเรนูมา
โอเคมาต่อด้วยเรนูนคร
เรนูต้นนี้ค่ะพี่เรนูต้นนี้ลายวากิวสวยค่ะ200 บาทเหมือนกันเรนูต้นนี้200 บาทเหมือนกันค่ะพี่เรนูต้นนี้200 บาทเหมือนกัน รหัส231ค่ะรหัส231จับคู่กันได้นะคะจับคู่กันได้ต้นละ200 บาทจับคู่ได้นะคะ จับคู่อยู่ที่370นะคะพี่ๆจับคู่อยู่ที่370มาต่อกันค่ะแม่
อ๋อนี่เลยนะ เอาต้นละนี่ไปก่อน
อันนี้คืออะไรเอ่ยคะคุณแม่
ศิลานักปราชญ์ค่ะ
ต้นนี้ชื่อศิลานักปราชญ์นะคะโอ้โห ศิลานักปราชญ์ สวยมากค่ะพี่ๆต้นนี้คือสวยจริงสวยมากด่างสวยเลยเท่าไหร่เอ่ย
นี่คือใบล่าสุดนะลูกใบนี้คือใบล่าสุดลายสวยมาก
ใบนี้โอ้ดูใบล่าสุดนะคะพี่ดูใบล่าสุดโอ้โหน้องสวยจริงจังมากเลย
350พอ
ต้นนี้350ค่ะต้นนี้350รหัส57นะคะรหัส57 350 บาท
ต้นนี้ก็สวย
โอ้มาอีกหนึ่งต้นค่ะพี่ๆมาอีกหนึ่งต้นหน้าเทพๆกันไปเลยศิลานักปราชญ์ ไม้แลนะคะเป็นยังเป็นไม้แลอยู่ เพราะว่าอย่างนี้เขาเรียกหน้าเทพนะคะพี่หายาก
ราคาเท่ากัน
เท่าไหร่
จับคู่ได้ จับคู่ลด350
ต้นละ350นะคะรหัส175ค่ะพี่รหัส175แม่บอกมีโปรโมชั่นจัดคู่ให้คู่นี้แม่ให้เท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเอาคู่ใช่ไหม เอาไป600อ่ะ
ถ้าเกิดรับคู่แม่ให้600นะคะถ้าเกิดรับคู่แม่ให้600นะลดไป100บาทเลยนะคะพี่ลดไป100บาทเลยนะ แล้วหน้าเทพๆเลยนะคะพี่ๆหน้าเทพๆเลยศิลานักปราชญ์หน้าเทพเลยนะ มาต้นไหนกันต่อเอ่ยสาวนครชัยศรี
แม่เลื่อนก่อนนะ ชื่อ ต่อลูก
สาวนครชัยศรีค่ะพี่ๆโอ้โห
สวยมาก
หน้าแบบ จึ้งมากค่ะพี่หน้าจึ้งมากน้องหน้าจึ้งแบบสวยค่ะนี่คือใบล่าสุด โอ้โหขายเท่าไหร่ดีเอ่ย
ให้ราคาเท่ากันเลยต้นใหญ่ๆใช่
350ต้นละ350ค่ะ
ให้ราคาเท่ากันเลยง่ายๆนี่คือใบล่าสุดเนาะ
ต้นละ350
ใบล่าสุดสวยมาก
ต้นละ
จับคู่ก็ได้
350ค่ะ สาวนครได้
สลับคู่ โอเคสลับคู่
เดี๋ยววาง
ก็คือจะเป็น
มาอีกต้นหนึ่ง
สาวนครต้นหนึ่งศิลานักปราชญ์ต้นหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ สาวนครต้นนี้คือสวยมากเลยค่ะพี่350อีกหนึ่งต้นค่ะอีกหนึ่งต้นโอ้โหต้นใหญ่มากเลยต้นนี้คุ้ม
ต้นนี้เบลเลอร์เลยอะ
ต้นเมื่อกี้รหัส180นะคะพี่ต้นนี้รหัส180 นะ
แม่เอียงเลยเนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้ต้นนี้ใหญ่มากค่ะพี่ต้นนี้คุ้ม350ค่ะ 350รหัส72ค่ะรหัส72อันนี้คือใบล่าสุดนะคะพี่อันนี้คือใบล่าสุดใบเนี้ยพี่เอาไปพี่ต้องไปตากอุ้ยลายน้องมาแล้วนะจริงๆคือลายน้องมาแล้วพี่ไปโดนแดดจัดๆอ่ะน้องจะสวยมากเพราะสาวนครชัยศรีชอบแดดนะคะ
รหัสเนาะ ต่อ
หรือว่ารับแพ็คคู่ ค่ะกับอยากได้สาวนครชัยศรีกับศิลานักปราชญ์คู่นี้โอ้คู่นี้แจ่มค่ะพี่ คู่นี้แจ่มมากคู่นี้เท่าไหร่นะแม่
ให้600
600 บาทนะคะพี่คู่นี้600 บาทนะถ้าเกิดพี่รับเป็นคู่นะ รับต้นเดียวก็คือ350นะคะรับต้นเดียวก็คือ350รับคู่เอาไปเลย600 บาทลดไป100 บาทแล้วหน้าสวยๆแบบนี้ โอ้โห
แม่จัดโปรครับซับคูณผลให้หนึ่งต้น
โอ้มาเลยค่ะซับพูนผลอีกหนึ่งต้นนะคะพี่โอหน้าเทพมากไม้
เทพ
rare item ค่ะพี่ไม้ rare item หน้าเทพๆเลย
เอาแค่ 450พอนี่คือสวยมาก
ซับพูนผลต้นนี้หน้าเทพนะคะพี่ ต้นนี้450 บาทค่ะ450 บาทนี่คือหน้าเทพนะคะ
แม่ยกให้
ไม่ต้องยกแม่ได้อยู่
ได้ไหมชัดไหม
ได้
โอเค
450นะคะพี่รหัส17ค่ะรหัส17 450มา
ต่อเลยไหม
ต่อ มีอะไรอีกวันนี้ไม้ด่างเรา
เอา เว้นมากดเอา
โอ้เวทมรกตค่ะพี่เวทมรกตต้นนี้อุ้ยหลอดใหม่มาหลอดใหม่มาสวยมากค่ะหลอดใหม่มาสวยมาก
นี่
เวทมรกตต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
150พอ
150 บาทค่ะโอ้โหมีด่างฮาร์ปด้วยนะคะพี่ใบใหม่มาด่างสวยนะ150 บาทค่ะ84/150ค่ะ
มีจัดโปรด้วย
มีจัดโปรด้วย
แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือ
ต้นนี้ชื่อไทยวิจิตร
ไทยวิจิตรเลี้ยงง่าย
ต้นนี้ชื่อไทยวิจิตรนะคะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเป็นไม้ด่างก็จริงแต่ไม้เลี้ยงง่ายนะคะโตไวมาก
โตไว
ต้นนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะพี่ตั้งแต่ผ่าชิ้นมายังไม่ถึงเดือนเลยนะ
150เหมือนกัน
1รหัส125ค่ะรหัส125 150เหมือนกัน ต้นนี้150เหมือนกันค่ะด่างสวยนะคะพี่ ไทยวิจิตรเขาจะไม่ได้ด่างขนาดนั้นนะคะไอเนี่ยใบคือหนึ่งต้นเขาจะมีใบแบบเนี้ยมาหนึ่งใบนะคะพี่
ต้นนี้ก็ใช่นะคะสองต้นที่สองต้น
ไทยวิจิตรอีกหนึ่งต้นอ่ะพี่สังเกตไหมว่าอันเนี้ยจะมีอยู่แค่หนึ่งใบเท่านั้นตอนหนึ่งต้น
ใบไม่มีสลดขาวยังไงก็ไม่สลดสวยมาก
ใช่ขาวยังไงคือขาวอย่างนั้นเลยนะคะพี่150 บาทค่ะ112รหัส112นะคะ
ต่อด้วยเพชรภูตะวันก่อนเดี๋ยวค่อยจับคู่ให้
ต้นนี้ชื่อเพชรภูตะวันค่ะเป็นไม้ของสวนสินธุอาจนะคะเป็นไม้ของสวนสินธุอาจโอ้ด่างนี้สวยนะคะพี่ด่างลายวากิว
150ลูก
150 บาทค่ะเพชรภูตะวันต้นนี้150 บาทรหัส175 179ค่ะรหัส179
คือคู่เนี้ยถ้าจะรับนะต้นละ150ถ้ารับคู่250ลูก
ต้นละ150ถ้ารับเป็นคู่นะคะพี่อย่างเว้นมรกตคู่กับไทยวิจิตรก็เท่าไหร่แม่
250
250 บาทนะคะวันนี้เจ้าของสวนมาจัดโปรโมชั่นให้เรากันเองเลยนะคะพี่ๆวันนี้คุณแม่มาจัดโปรโมชั่นเองเลยนะถ้าเกิดรับเป็นคู่250นะเฉพาะสีต้นนี้นะคะ
ไป
นี่ค่ะ
สวยๆไปเลย
กระถาง6 นิ้วค่ะพี่ไม้กี่เดือนแล้วแม่
น้องเริ่มมีหัวเกินแล้ว6 เดือน
5 6 เดือนแล้วค่ะพี่ต้นนี้น้องมีอายุเข้าเดือนที่7แล้วแล้วด่างแบบนี้มีหัวแล้วนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะต้นนี้เทพอักษราต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะ
เดือนนี้เข้าเดือนที่ 7 มี พอ450ก็พอ
ต้นนี้450 บาทค่ะ141/450ค่ะ141/450ค่ะ
มา เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ยกระบี่นายร้อยค่ะพี่ๆไม้ rare item อีกหนึ่งตัว
จริงๆธรรมดาแม่จะเก็บนะวันนี้มาปล่อยให้หนึ่งต้น
เดี๋ยวหนูพาไปดูดง
อันนี้แม่จะเก็บแต่เอามาให้ต้นหนึ่ง
มีคุณแม่บอกมีวิธีเลี้ยง อะไรนะ กระบี่นายร้อยแบบแตกหน่อสวยๆเลย
ใช่
เดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะคะพี่ๆไม้ไม่ถึงต้นนี้ประมาณ4 เดือนใช่ไหมแม่
ได้ได้ใช่ใช่
ประมาณ4 เดือนนะคะต้นนี้ประมาณ4 เดือนต้นที่แตกหน่อเยอะๆอยู่ประมาณ6 ถึง 7 เดือนเองใช่ไหม
ใช่แตกหน่อเยอะมาก
เดี๋ยวมีวิธีเลี้ยงนะคะเดี๋ยวติดต่อกัน ติดตามกันคลิปหน้านะคะพี่ๆต้นนี้กระบี่นายร้อยนะคะรหัส174ค่ะรหัส174ราคาเท่าไหร่เอ่ย
โปรโมชั่นมีต้นเดียวนะคะ เท่ากันเลย450
โอ้450เท่ากับเทพอักษราเลยแล้วดูใบดกขนาดนี้450มีราคาคู่ไหมคะแม่มีราคาคู่ไหม
คู่เนี้ย8
คู่นี้800 บาทนะคะพี่ๆคู่นี้800 บาทนะโอ้โหคุ้มค่ะพี่สำหรับพี่ๆที่ชอบไม้ด่าง คู่นี้คือคุ้มมากเลย800 บาท
ใหญ่เลย
เล็บมังกรค่ะพี่ๆเล็บมังกรไม้ใบไผ่ยอดนิยมอยู่ตอนนี้นะคะคนกำลังตามหาเยอะแยะเลยนะ
ต่อ
ไม้ใบไผ่นะคะช่วงนี้คนกำลังตามหากันเยอะเลยนะเดี๋ยวหนูมาทำคลิปแยกให้นะคะพี่เดี๋ยวแป๊บมาทำคลิปแยกให้ระหว่างไม้ใบไผ่กับไม้ใบหอกแตกต่างกันอย่างไร จริงๆคือเขาก็คือไม้ใบไผ่นี่แหละ แต่เป็นใบหอกเพราะว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้านะ
ต่อ
ต้นนี้เล็บมังกรค่ะ1รหัส135ค่ะ450 โอ้สวยนะต้นนี้หนูจำได้ประมาณ
ใช่ใช่ ดูใบล่าสุด
7 เดือนแล้วนะแม่ใช่ไหม
ใช่
ต้นนี้ประมาณ7 เดือนแล้วนะคะพี่
น้องด่างสวยมาก
รหัส135ค่ะ450น้องสวยมากเลยนะจริงๆ ด่างทุกใบเลย อีกต้นหนึ่งค่ะรหัสอะไรเอ่ย
107ลูก
รหัส107ค่ะต้นนี้รหัส107 450 บาทค่ะน้องคือเล็บมังกรอุ้ยต้นนี้สวย ต้นนี้พี่เห็นไหมน้องมีทั้งรอยด่างมีทั้งด่างแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะน้องเริ่มกัดสีมาให้พี่ๆแล้วนะ สวยค่ะพี่เอาไปแล้วคุ้ม วันนี้มีอะไรต่อเอ่ยไม่มีแล้ว
วันนี้จบแค่นี้ก่อนเพราะคลิปไม้ด่างแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีคลิปต่อไปสั้นๆ
เดี๋ยวเรามีคลิปสั้นๆอีกกันนะคะพี่ๆวันนี้คลิปไม้ด่างนะ ก่อนจะจบกันอย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนพวงทอง99นะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่ๆแทบจะวันเว้นวันกันเลย พี่ๆสนใจต้นไหนทักไลน์หรือโทรหาแป๊บก็ได้เลยนะคะพี่แล้วบอกรหัสนะหรือว่าอยากได้เป็นแพ็คคู่ก็บอกรหัสแพ็คคู่ได้เลย ขอบคุณนะคะ